สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูจะมาสอนทำสไลม์นะคะ ส่วนผสมก็มี กาวน้ำชมพูอาบน้ำ แป้งโยคี สีผสมอาหาร แล้วก็เบบี้ออยล์ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกให้เทกาวลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่แชมพูไปครึ่งหนึ่งของกาวนะคะ หลังจากนั้นทุกคนจะใช้อะไรคนก็ได้นะคะ คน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  คนคน คนจนเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นสไลม์นะคะ หลังจากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะ งั้นก็คนต่อเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเริ่มหนืดยังคะ
เริ่มหนืดแล้วค่ะ
คนจะเริ่มหนืดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรนะหนูเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ สไลม์ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นใส่สีผสมอาหารค่ะ เลือกสีอะไรได้เลยค่ะ ตามใจชอบ หลังจากนั้นใส่ออยล์ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงให้ มันไม่ติดกับภาชนะนะคะ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลย น่าเล่นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าน่าเล่นฝากคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะว่าเป็นยังไง มาดูกันนะคะว่า เล่นกันยังไง เหนื่อยเลยค่ะ <laughs>
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเลยค่ะคุณพ่อ แค่ได้เห็นผลงานตัวเองก็ดีใจมากเลยค่ะ สีสวยๆกลิ่นก็หอมด้วยค่ะ แตกแล้ว ว้าว เขียวอ่อน เขียวแปลว่าไฟ โอ้ย ว่าไงเรา เหนียว และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
ที่ไหนคะ
ที่ channel Aris&Atom Can do it นะคะ